ปิว ยินยามผ่านลายคาบพันที่โพดเปียตีและตัวแดงผ้าขาวแข็งแข็งขาวตอนเป็นเพื่อนบางเบาน้อยใหญ่ ยอด สายเส้นสอดสอนกันใส่ฟื้มขันเลวฝาตำเพียงพร้อมพำวันคืนทอเป็นเพื่อนดีสุขนานเพียนลาดด้วยลายดอกและดวงเครือจวมจีกาเจ้าจอก็เป็นซอเหลี่ยมไหลวาสามภาสามมีโท สี ตา หนึ่งหัวมามีอาสาใด ดังเทียนลาไลตามคู งูสามไตต่างของเมนต่างหบ สามเผาหยองยลยานห่วมคุทลาภายพายองหัวพองทองส่วนปีเจรวีขาดสะไดเลียงลายสะสิงหม่อมไม้กระไตเต้นตามหวงผู้ทรงแหลนเยืองป่ามาอยู่ลานตัวเดินโด แม่แห่งพวนสวยสมดอกมีทั้งเท้าหอบยองเยี่ยวนางมีทั้งหัวมังกรคุมนา โก้งกำกามเจียมโพป่าเฟื่อมผู้ตื่นเต้นลายเล่มเสียดอ่อนสองคมมา นผ่าในจังกาวานเทียมยังยา ทอมเมในห้องฟ้าฟ้าเมืองภู เป็นสบายสีสูงงามยอบยิ่ง เอาละจมบทบานนครกันบันคำประสงค์ทำรับดอกไม้ย่อให้เยินถวายราสิขาจากไข่ละสีเพศสลาสีรับกระซาเพิ่นแทงพระเมแจงจัดตอนพร้อมบังอ่อนมัดศีลาลาสิขาของเต่าสาวภาษาพี่น้องได้หอมเสื่นซุ้มมีที่ตั้งมันจำฟ้ามรณะพ้นผ่าน120วัฏสาการนาวสันสู่ฟ้ากระจบทวนสู่กระบวนพันคาถาล้วนล้วนในส่วน13กันบัดนี้ฉันทั้งสามกสิไลลาลงเทศนาวันนี้ ขอขอบคุณนะท่านพระครูองค์ลือสาท่านพระครูประหลัดอัฐศีลเจ้าอารามาธิบดีแห่งนี้จำสิให้ห้างนี้อีกกโยมมาทำบุญเมื่อนี้ทุกท่านได้นั่งฟังอาตมาทั้งสามส่วนสิไลลาแล้วฝากกโยมนี้แล้วของเฮาทุกคำฝ่ายว่าวัดจะดีมีหลักฐานเพราะมันช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย วัดและบ้านผัดกันช่วยก็ไว้ใช้ ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางอย่าสว่างไร้เทียมลืมของพุทโธอาประกาศพวกพี่น้องจำเสียให้ด่วนลง ซอยกันเด้อพายุงกันเด้อวัดและบ้านของเฮาต้องสู้สวย มิฉะนั้นสิเกิดอุบิเหตุแบบฝรั่งจ่าไข่ แต่จังไหนก็ตามละนึกว่าทั้งบดีแท้ต่อของฉันผู้มาแลขออภัยเบาที่อีกชิวมียานาเหี่ยวแต่งกิ่วผู้สู่คน เว้าซ้ำนี่ละเด้อไอ้มัดสะโกนาวตกถึงเขาสิเศร้าละให้อยู่ดีเด้อจ้าจังสีอยู่วันนาสิคำแบกกลับมาหาศรัทธาอีกอยู่ฟอเจ็ดนี้นอดหูคำนี้แน่บ่นอ ท่านเจ้าชิดบ่พอบอกว่าอย่าลืมฉันขุดใบกันหยุดสต็อปไว้แต่พอเพียงนี้ เอวังเทลงไว้ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัยนำคุมนำเหลี่ยมสัทธาเงียมผู้ที่ฟังเมื่อนี้เสียลงเน โอกา อยู่ดีมีแฮงเด้อ สาธุ เทศนาปริโยสาเน ในท้ายที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนา ในมหาเวสสันดรชาดกทั้ง 13 กัณฑ์ 1,000 พระคาถา ขอสมมุติยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
ตอนนี้ถึงเวลา สุริยาอัสดง คำคอยแล้วเต้าลง จากได้ปงเทศนา ว่าการมานานแล้ว ขอลาแก้วท่านศรัทธา บัดนี้ถึงเวลา ท่านศรัทธาจงโชคดี อายุให้ยืนนาน วรรณะท่านให้สดสี สุขาบังเกิดมี พละกายแข็งแรงเถิด เสียงเพิ่นเพิ่นเด้อละน้อย เสียงสร้างอำนวยพร ขอให้โยมขันทุกท่านเจริญมั่น ผู้สุคนนั่นละนา สาธุ นอน